สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับ ผมนาย Phrasong Sriswatd ไม่ได้พบกันหลายวันนะครับ ไปทำบุญมา ไปทำบุญต่างจังหวัด วันนี้หลังกลับจากสวนก็ ลองมานั่ง อ่าน อ่านข่าวติดตามข่าว แล้วไปเจอบทความอันหนึ่ง นะครับ เกี่ยวกับ ผู้จัดการสหกรณ์ นะครับ ควรมีอายุ ที่จะเกษียณเมื่ออายุเท่าไหร่ นะครับ เป็น เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ ระเบียบนายทะเบียนสหกรณ์นะครับ ก็เห็นมีการพูดคุยกันมาก ตอนนี้เนี่ย มีสหกรณ์ต่างๆ ก็ สอบถามไปทางกรมส่งเสริมสหกรณ์ว่ามีเหตุผลอะไร ที่มีการ กำหนด ไว้แบบนี้ นะครับว่า ควรที่จะ สหกรณ์เนี่ยผู้จัดการสหกรณ์ควรมีอายุเนี่ยเกษียณอายุเมื่ออายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ ก็เป็นระเบียบของนายทะเบียนสหกรณ์ว่าด้วยการกำหนดข้อบังคับเกี่ยวกับการ พ้นจากตำแหน่งของผู้จัดการสหกรณ์ นะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ นะครับ การกำหนดการเกษียณอายุของผู้จัดการเนี่ย จะมีการกำหนดไว้ในข้อบังคับของสหกรณ์ นะครับ มีกำหนดไว้ว่าอย่างไรบ้างล่ะ สหกรณ์แต่ละสหกรณ์ก็กำหนดไว้แตกต่างกันนะ นะครับ ที่ที่เขากำหนดกันไว้ก็มีกรณีดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง ข้อบังคับกำหนดให้ผู้จัดการ สหกรณ์ต้องพ้นจากตำแหน่งเมื่อ ครบตามสัญญาจ้าง แต่ระเบียบ สหกรณ์กำหนดคุณสมบัติของผู้จัดการ ไว้เพียงว่า เพียงอายุ หกสิบ ปี แต่ได้ มีการจ้างผู้ที่มีอายุเกิน หกสิบ ปีเป็นผู้จัดการ จึงขัดต่อระเบียบ นายทะเบียนสหกรณ์ กรณีเป็นไปตามสัญญาจ้าง แต่สัญญาจ้างนั้น ขัด กับระเบียบของนายทะเบียนสหกรณ์ ที่บอกว่าต้องมีอายุครบ หกสิบ ปี เท่านั้นนะครับ ถ้าเกิน หกสิบ ปีแล้วเนี่ย ไม่สามารถกลับมาเป็นผู้จัดการได้นะครับ ข้อที่สอง ที่สหกรณ์เขากำหนดกันไว้คือ ข้อบังคับกำหนดให้ผู้จัดการสหกรณ์ ต้องพ้นจากตำแหน่งเมื่ออายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ หรือครบตามสัญญาจ้าง แต่ก็มีระเบียบของสหกรณ์กำหนดให้เลิกจ้าง หรือจ้าง หรือการ พ้นจากตำแหน่งเนี่ยเมื่ออายุครบ หกสิบห้า ปีบริบูรณ์ ซึ่ง ขัดต่อข้อบังคับ ของสหกรณ์ ระเบียบนี้ก็ ไม่มีผลบังคับ นะครับไม่มีผลบังคับเลยแล้วเพราะ ข้อบังคับกำหนดไว้แค่หกสิบปีแต่ระเบียบมากำหนดไว้ หกสิบห้าปี ข้อบังคับ ใหญ่กว่า ระเบียบ นะครับก็ เมื่อเมื่อขัดกับระเบียบก็ไม่มีผลนะครับ เรื่องที่สาม ข้อบังคับกำหนดให้ผู้จัดการ ต้องพ้นจากตำแหน่ง เมื่ออายุครบหกสิบปีบริบูรณ์ หากจะจ้างผู้จัดการ ที่มีอายุเกินหกสิบปี ให้จ้างเป็นคราวๆ คราวละไม่เกินกี่ปี แต่พบว่ามีหลายสหกรณ์ ต่ออายุ สัญญาจ้างผู้จัดการสูงสุด ได้ถึงอายุแปดสิบปี หรือมีการขยายการต่ออายุไปเรื่อยๆ จากหกสิบปีเป็นหกสิบห้าปี พอจะครบกำหนด หกสิบห้าปีก็จะมาแก้ก็จะเสนอขอแก้ไขเพิ่มเติมข้อบังคับให้เป็นเจ็ดสิบปี หรือจ้างผู้จัดการ ที่เกษียณอายุราชการมาเป็นผู้จัดการ ซึ่งเป็นการไม่เปิดโอกาสให้พนักงาน ได้เติบโตในสายงาน ระเบียบนายทะเบียนสหกรณ์นะครับดังกล่าว เป็นการกำหนดกรอบ ให้รองนายทะเบียนสหกรณ์ ได้ใช้ดุลพินิจ ในการพิจารณารับจดทะเบียนแก้ไขข้อบังคับ ในเรื่องการเกษียณอายุของผู้จัดการให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน ผมเคยพูดเรื่องนี้มานานแล้ว เห็นสันนิบาตสหกรณ์ต่อสู้ในเรื่องนี้ ว่าทำไมต้องไปกำหนดแบบนั้น นะครับนายทะเบียนมีเหตุผลอะไร นะครับโดยส่วนตัวผมนะ โดยส่วนตัวผมเนี่ย ผมเคยทำงานกรมส่งเสริมสหกรณ์ เมื่อก่อนก็ไม่เห็นด้วยกับหลักการนี้ตอนรับราชการแต่มอพอมาพอเกษียณมาแล้วเนี่ยก็เอ๊ะ ไอ้ผู้จัดการที่อายุครบหกสิบปีแล้วต่ออายุไปเรื่อยๆเนี่ย มันมีอะไรหมกเม็ดไว้ข้างในไหม หมกเม็ดกันไว้บ้างไหม ก็ปัจจุบันนี้เนี่ยผมเห็นด้วยกับ ระเบียบนายทะเบียนสหกรณ์เป็นอย่างยิ่งนะครับ โดยเหตุผลก็คือ เพื่อเปิดโอกาสให้พนักงาน ได้เติบโตในสายงาน นะครับ ผู้จัดการเกษียณแล้วก็ คนที่อยู่ภายใน สหกรณ์ตำแหน่งต่างๆใครมีอาวุโสใครมีความรู้ความสามารถก็สามารถที่จะเลื่อนตำแหน่งไปเป็นผู้จัดการได้เช่นผู้ช่วยผู้จัดการพนักงานบัญชีหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็สามารถเลื่อนไปเป็นผู้จัดการได้ ไม่มีการผูกขาดตำแหน่ง ผู้จัดการ ยาวเกินไป นะครับ จะให้ตายกันไปข้างหนึ่งเลยหรืออย่างไร นะครับ แล้วที่เห็นเห็นนะครับ ที่เห็นเห็นอยู่เนี่ย ใครที่ต่อ ต่ออายุผู้จัดการแล้วเหตุที่เกิดขึ้นก็ส่วนใหญ่จะเกิดกับเหตุการณ์ทุจริตต่างๆก็จะเกิดกับสหกรณ์ที่มีการต่ออายุ ผู้จัดการไปนานๆนี่แหละครับ ทำให้ มีการ ทุจริต นะครับ ก็หมกหมกเม็ดกันเอาไว้ นะครับแต่ถ้าหากเลื่อนตำแหน่ง คนภายในหรือจ้างผู้จัดการคนใหม่เนี่ย ก็จะทำให้ ก็จะทำให้ มีการ ตรวจพบ ข้อบกพร่องต่างๆได้นะครับแล้วก็สามารถแก้ไขปัญหาได้นะครับ เลิกผูกขาดตำแหน่งกันเสียทีเถอะ นะครับเลิกผูกขาดได้แล้วหกสิบปีก็เกษียณไป ให้คนอื่นเขาได้เติบโตบ้าง นะครับ เพราะ ค่าใช้จ่ายของสหกรณ์ในเรื่องต่างๆเหล่านี้ก็มีมากพอสมควรนะครับโดยเฉพาะ ผู้จัดการที่อยู่ในตำแหน่งนานๆเงินเดือนจะสูงมาก นะครับต่อไปอีกห้าปีสิบต่ออายุไปหลังเกษียณนี้ต่ออายุไปอีกห้าปีสิบปีเงินเดือนขึ้นทุกปี นะครับเงินเดือนขึ้นทุกปี คนใหม่ก็ไม่ได้เติบโตคนภายในก็ไม่ได้เติบโตอะไร แต่สำหรับผมนะครับทุกวันนี้เนี่ย ผมก็เป็น ผู้จัดการสหกรณ์อยู่กับชุมนุมสหกรณ์ นราธิวาสจำกัดนะครับ แต่ผมเป็นผู้จัดการ โดยไม่มีค่าตอบแทน นะครับ ก็จึงไม่น่าจะขัดกับ ระเบียบของนายทะเบียนสหกรณ์แต่อย่างใด สหกรณ์ที่ผมทำอยู่เนี่ยนะครับเป็นผู้จัดการให้อยู่เนี่ยผมไม่มีค่าตอบแทนจริงๆบางครั้งไปไหนมาไหนก็ต้องซักกระเป๋าตัวเองเติมน้ำมันรถตัวเอง นะครับ ไปทำงานให้สหกรณ์นะ แต่ต้องเติมน้ำมันรถให้กับ รถของผมเนี่ยขับรถไปเองไม่มีไม่ได้เบิกค่าเบี้ยเลี้ยงไม่ได้เบิกค่าพาหนะอะไร นะครับ เคยขาดทุนอยู่เกือบล้าน นะครับ มูลค่าหุ้นหายไปหมดแล้ว แต่ปัจจุบันนี้สหกรณ์มีกำไร แล้วก็ ยอดขาดทุนสะสมหมดแล้ว แล้วก็ มูลค่าหุ้น ก็กลับ มีมูลค่าเต็มจำนวนเหมือนเดิมแล้ว ถ้าสหกรณ์ใดจะขอลาออก ไปจากชุมนุมเนี่ยก็สามารถ ขอเบิก ค่าหุ้นที่ตนถืออยู่ในสหกรณ์เนี่ยกลับไปได้ทั้งจำนวน นะครับก็เล่าให้ฟังว่า ผมเห็นด้วยกับกรมส่งเสริมสหกรณ์อย่างยิ่งนะ ที่ ออกระเบียบนี้ เป็นระเบียบนายทะเบียนสหกรณ์ว่า ผู้จัดการสหกรณ์ไม่ว่าที่ไหนนะครับควรมีอายุ เพียงแค่หกสิบปี ควรเกษียณอายุ เมื่ออายุครบครบหกสิบปี นะครับ ไม่ควรจะมากกว่านี้ละ เลิก ไม่ต้องมาอ้างกันแล้วว่า ไม่มีคน จะมาทำงาน ไม่มีคนจะมาสานต่อกิจการของสหกรณ์ นะครับก็เป็นเรื่องที่ นายทะเบียนทำถูกต้อง เห็นด้วยครับเห็นด้วยกับนายทะเบียน ในฐานะที่เป็นคนกรมส่งเสริมสหกรณ์เก่าและปัจจุบันก็ ยังทำงานสหกรณ์อยู่ เข้ามาทำด้วยใจอาสา รักสหกรณ์นะครับ วันนี้แค่นี้แล้วกัน สุขแบบสหกรณ์โดยนาย Phrasong Sriswatd สวัสดีครับ